ห้าร้อยชาติ โกสัมพิยชาดก ชาดกว่าด้วยอยู่คนเดียวดีกว่าร่วมกับคนพาล ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอาศัยเมืองโกสัมพีประทับอยู่ณโคสิตาราม ทรงปรารภเหล่าภิกษุที่ทะเลาะกันในเมืองโกสัมพีจึงตรัสเรื่องนี้ คราวนั้นภิกษุสองรูปคือพระวินัยธรและพระธรรมกถึกอยู่ในอาวาสเดียวกันวันหนึ่งพระธรรมกถึกถ่ายอุจจาระเหลือน้ำชำระไว้ในภาชนะแล้วก็ออกไป
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วข้าศึกบุกมาประชิดประตูเมืองแล้ว
เมื่อพระธรรมกถึกไปแล้วพระวินัยธรเข้าไปในที่นั้นทีหลังเห็นมีน้ำเหลืออยู่ในภาชนะจึงออกมาถามพระธรรมกถึก
เฮ้ย ค่อยโล่งหน่อย
เมื่อกี้ท่านปลดทุกข์แล้วเหลือน้ำไว้หรือ
ใช่แล้ว ข้าน่ะเหลือน้ำไว้
ท่านไม่รู้หรือว่าเป็นอาบัติน่ะ
พระธรรมกถึกไม่รู้ว่าการเหลือน้ำไว้ในภาชนะนั้นเป็นอาบัติด้วยตนเป็นพระนักเทศน์มิได้เชี่ยวชาญธรรมวินัยเหมือนพระวินัยธร
ถ้าเป็นอาบัติ ข้าก็จะปลงอาบัติ
ถ้าท่านทำไปโดยไม่ตั้งใจ ก็ไม่เป็นอาบัติหรอก
เมื่อพระวินัยธรบอกเช่นนั้นพระธรรมกถึกก็เข้าใจว่าอาบัติที่ตนทำนั้นไม่เป็นอาบัติส่วนพระวินัยธรเมื่อกลับไปแล้วก็ได้บอกเรื่องนี้แก่ศิษย์ของตน
พวกเจ้าอย่าเอาอย่างพระธรรมกถึกเชียวนะ ทำอาบัติแล้วยังไม่รู้ตัว
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ จะมีใครเคร่งครัดในพระวินัยได้เหมือนอาจารย์ของพวกเราอีก
แหม แบบเนี้ยมันต้องแซวกันหน่อยซะแล้ว
พวกศิษย์ของพระวินัยธรนั้นเมื่อเห็นพวกศิษย์ของพระธรรมกถึกผ่านมาก็พูดจาล้อเลียนเรื่องที่พระธรรมกถึกทำอาบัติ
อุปัชฌาย์ของพวกเจ้าทำอาบัติแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นอาบัติ
พวกเจ้าก็อย่าทำอาบัติเหมือนอุปัชฌาย์ของพวกเจ้าล่ะ
น้อยเจ้าพวกนี้ดูถูกอุปัชฌาย์ของเราแบบนี้ยอมไม่ได้
พวกศิษย์ของพระธรรมกถึกได้ยินเช่นนั้นก็ไม่พอใจ จึงพากันไปบอกแก่อุปัชฌาย์ของตน
อาจารย์อาจารย์พวกศิษย์พระธรรมวินัยเอาเรื่องที่ท่านทำอาบัติแล้วไม่รู้ตัวไปพูดนินทากันสนุกปากเลยละ
แบบนี้ยอมไม่ได้นะอาจารย์
พระวินัยธรจะเอายังไงกันแน่ ตอนแรกบอกไม่อาบัติ พอตอนนี้ว่าเป็นอาบัติ
เมื่อมีโอกาสเจอพวกศิษย์ของพระวินัยธรอีก ฝ่ายพวกศิษย์ของพระธรรมกถึกก็พูดจาตอบโต้บ้าง
พวกเจ้าต้องศึกษาพระวินัยบ้างนะ ระวังจะเหมือนกับอุปัชฌาย์ที่อาบัติแล้วยังไม่รู้ตัว
พวกเจ้าก็เหมือนกันอย่าทำตัวแบบอุปัชฌาย์เจ้าที่เป็นคนพูดเท็จล่ะ
อย่ามาพูดพล่อยๆนะ พวกเจ้าอ่ะมาหาว่าอุปัชฌาย์พูดเท็จได้ยังไงกัน
ทำไมจะไม่ได้ ตอนแรกบอกกับอุปัชฌาย์ข้าว่าไม่เป็นอาบัติ แล้วกลับไปพูดกับพวกเจ้าว่าเป็นอาบัติได้ยังไง
ต่อแต่นั้นพระวินัยธรได้ช่องจึงทำอุกเขปนียกรรมยกโทษในการไม่เห็นอาบัตินั้นตั้งแต่นั้นมาอุบาสกอุบาสิกาผู้ถวายปัจจัยแก่ภิกษุเหล่านั้นได้แบ่งเป็นสองพวกทั้งภิกษุณีผู้รับโอวาทก็ดีอารักขเทวดาก็ดีอากาสัตตถกเทวดาที่เคยเห็นเคยคบกับอารักขเทวดาก็ดีตลอดถึงพรหมโลกบรรดาที่เป็นปุถุชนได้แยกกันเป็นสองพวกได้เกิดโกลาหลไปถึงภพชั้นอกนิฏฐ์
พวกเราอย่าไปทำบุญร่วมกับพวกนับถือภิกษุที่ทำอาบัตินะ
พวกข้าก็ไม่อยากทำบุญร่วมกับพวกนับถือภิกษุพูดเท็จเหมือนกันนั่นละ
เวลาต่อมาภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระตถาคตเพื่อกราบทูลเรื่องความขัดแย้งของเหล่าภิกษุนั้นให้ทรงทราบ
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายได้แบ่งพรรคแบ่งพวกเป็นสองฝ่ายแล้วพระเจ้าค่ะ
พระศาสดาได้ทรงทราบแล้วจึงทรงส่งภิกษุไปแจ้งพุทธดำรัสให้ภิกษุทั้งหลายสามัคคีกันแต่ก็ไม่เป็นผล
ภิกษุทั้งหลาย พวกท่านจงสามัคคีกันเถิด
ข้าไม่สามัคคีกับพวกพูดเท็จหรอก
ข้าก็ไม่อยากดีด้วยกับพวกทำผิดพระวินัยหรอก
พระศาสดาทรงส่งภิกษุไปถึงสองครั้งด้วยกันแต่ก็ไม่อาจทำให้เหล่าภิกษุนั้นสามัคคีกันได้ ในครั้งที่สามทรงเสด็จไปยังสำนักของภิกษุเหล่านั้นตรัสโทษในการยกโทษของพวกภิกษุผู้ยกโทษ และในการไม่เห็นอาบัติของพวกภิกษุเหล่านี้แล้วเสด็จหลีกไป พระศาสดาทรงบัญญัติวัดในโรงพัดให้ภิกษุทั้งหลายพึงนั่งในอาสนะที่มีอาสนะอื่นคั่นในระหว่างแก่ภิกษุเหล่านั้นผู้ทำอุโบสถกรรมเป็นต้นในสีมาเดียวกันณโคสิตารามแต่ก็ยังเกิดปัญหาขัดแย้งระหว่างภิกษุอยู่เช่นเคย พระศาสดาจึงตรัสเตือนภิกษุทั้งหลาย อย่าเลยภิกษุทั้งหลายอย่าร้าวรานกันเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเช่นนี้เคยมีมาแล้วในเมืองพาราณสี เมื่อตรัสดังนั้นแล้วพระศาสดาจึงทรงแสดงพระธรรมเทศนาดังนี้ ในอดีตกาล พระนครพาราณสีได้มีพระเจ้ากาสีพระนามว่าพรหมทัต ทรงเป็นกษัตริย์มั่งคั่งทั้งพระราชสมบัติและไพร่พลมาก ส่วนพระเจ้าโกศลพระนามทีคีติทรงเป็นกษัตริย์ขัดสนมีพระราชสมบัติน้อยและมีไพร่พลน้อย ครั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัตต้องการยึดราชสมบัติของพระเจ้าทีคีติ เมื่อพระเจ้าทีคีติทรงทราบจึงหลบหนีออกจากพระนคร
พระเจ้าพรหมทัตยกทัพมาแล้ว เราคงไม่อาจต้านทัพไว้ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เรารีบหนีดีกว่า
พระเจ้าทีคีติและพระมเหสีเสด็จหนีออกจากพระนครไปยังพระนครพาราณสีทรงปลอมแปลงพระองค์มิให้ใครรู้จักทรงนุ่งห่มเยี่ยงปริพาชก ครั้นต่อมาไม่นานพระมเหสีก็ทรงตั้งพระครรภ์และให้กำเนิดพระราชโอรสนามทีฆาวุ
ทีฆาวุกุมารลูกแม่ เจ้าต้องมาลำบากต่างเมืองพร้อมกับพ่อแม่ เพราะพระเจ้าพรหมทัตแท้ๆเลย
เมื่อทีฆาวุราชกุมารเจริญวัยขึ้นพระเจ้าทีคีติทรงดำริให้พระราชกุมารหลบซ่อนตัวอยู่นอกพระนครด้วยเกรงพระเจ้าพรหมทัตจะส่งทหารมาเอาชีวิต
ลูกพ่อ เจ้าจงหนีไปซ่อนตัวนอกนครเถิด หากพระเจ้าพรหมทัตส่งคนมาฆ่าเราอ่ะ เจ้าจะได้ปลอดภัย
ทีฆาวุราชกุมารหลบอยู่นอกพระนครไม่นานนักก็ได้ศึกษาศิลปะสำเร็จทุกสาขา เมื่อทราบข่าวว่าพระบิดาและพระมารดาถูกจับแห่ประจานรอบเมืองก็คิดจะไปช่วย
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ข้าต้องช่วยพวกท่านให้ได้
ครั้นทีฆาวุราชกุมารเข้าไปสู่พระนครพาราณสี ก็ได้ทอดพระชนกพระชนนีถูกจับมัดอยู่จึงเดินรี่เข้าไปหา พระเจ้าทีคีติเห็นพระราชกุมารเสด็จพระดำเนินมาแต่ไกลก็ตรัสห้ามไว้ถึงสามครั้ง
พ่อทีฆาวุ เจ้าอย่าเห็นแก่ยาว เจ้าอย่าเห็นแก่สั้น เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลย แต่ย่อมระงับได้เพราะไม่จองเวร
เมื่อได้สติทีฆาวุราชกุมารก็หลบหนีไป ต่อมาพระราชกุมารได้ไปอาศัยอยู่ที่โรงช้างใกล้พระราชวัง คืนหนึ่งขณะที่ทีฆาวุราชกุมารทรงขับร้องและดีดพิณคลอเสียงเจ้ยแจ้วอยู่ที่โรงช้าง พระเจ้าพรหมทัตได้ทรงสดับก็พอพระทัยรับสั่งให้ทหารเรียกตัวมาเข้าเฝ้า
เสียงเพลงนี้ช่างไพเราะยิ่งนัก ทหารจงนำตัวผู้เล่นเพลงนี้มาพบเราเดี๋ยวนี้
พระเจ้าพรหมทัตทรงพอพระทัยทีฆาวุราชกุมารทรงแต่งตั้งทีฆาวุราชกุมารในตำแหน่งผู้ไว้วางพระราชหฤทัยใกล้ชิดสนิทภายใน
เรารู้สึกถูกชะตากับเจ้ายิ่งนัก ต่อไปเจ้าจงมาอยู่รับใช้เราเถิด
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าพรหมเสด็จไปล่าเนื้อโดยทีฆาวุราชกุมารเป็นผู้ขับราชรถ ครั้นถึงทางแยกหนึ่งทีฆาวุราชกุมารก็ขับราชรถแยกจากขบวนตามเสด็จไปอีกทางหนึ่งแล้วจึงหยุดพัก
เจ้าจงหยุดก่อน เราเหนื่อยแล้วต้องการจะหยุดพัก
พระเจ้าพรหมทัตบรรทมอยู่บนตักของทีฆาวุราชกุมารครู่เดียวก็บรรทมหลับด้วยความเหนื่อยล้าขณะนั้นทีฆาวุราชกุมารคิดถึงความหลังที่พระเจ้าพรหมทัตปรงพระชนพระชนกพระชนนีจึงชักพระแสงขันออกจากฝักหมายจะล้างแค้น
เจ้าคนชั่วช้า หารู้ตัวไม่ว่ากำลังหลับอยู่บนตักของศัตรู ดีละ วันนี้เรามีโอกาสล้างแค้นแล้ว
ก่อนที่ทีฆาวุราชกุมารจะลงมือสังหารพระเจ้าพรหมทัตนั้นทรงนึกถึงพระราชดำรัสของพระชนกจึงยั้งพระทัยไว้เป็นอยู่อย่างนั้นถึงสามครั้ง
พ่อทีฆาวุ เจ้าอย่าเห็นแก่ยาว เจ้าอย่าเห็นแก่สั้น เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลย แต่ย่อมระงับได้เพราะไม่จองเวร
พระเจ้าพรหมทัตที่บรรทมหลับอยู่นั้นทรงสุบินว่าถูกทีฆาวุราชกุมารฟันด้วยพระแสงขรรค์ก็สะดุ้งตื่นและทรงเล่าความฝันให้ทีฆาวุราชกุมารฟัง
เราฝันว่าถูกโอรสของพระเจ้าทีคีติฟันด้วยพระแสงขันน่ากลัวจริงๆ
ทันใดนั้นทีฆาวุราชกุมารจับพระเศียรของพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชด้วยพระหัตถ์ซ้ายชักพระแสงขรรค์ด้วยพระหัตถ์ขวาแล้วได้กล่าวคำขู่แก่พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราช
ข้านี่แหละทีฆาวุราชกุมารโอรสของพระเจ้าทีคิติคนนั้นพระองค์ทรงก่อความชิบหายแก่พวกข้ามากมายนัก
พระเจ้าพรหมทัตกลัวถูกปลงพระชนจึงซบพระเศียรลงแทบยุคลบาทของทีฆาวุราชกุมารแล้วตรัสวิงวอนขอชีวิต
เราเราผิดไปแล้ว อย่าฆ่าเราเลยไว้ชีวิตเราเถิด
หม่อมฉันไม่อาจเอื้อมหรอกพระเจ้าค่ะพระองค์ต่างหากควรไว้ชีวิตหม่อมฉัน
ถ้าเช่นนั้นน่ะเจ้าก็จงเอาชีวิตเราแล้วเราจะไว้ชีวิตเจ้า
ครั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัตและทีฆาวุราชกุมารต่างได้ให้ชีวิตแก่กันและกันได้จับพระหัตถ์กันและสาบานว่าจะไม่ทำร้ายกันอีกต่อไป ลำดับนั้นพระศาสดาได้ตรัสพระธรรมเทศนาจบจึงทรงให้โอวาทแก่ภิกษุเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขันติโสรัจจะเห็นปานนี้ได้มีแล้วแก่พระราชาเหล่านั้นผู้ถืออาชญาผู้ถือศัสตราวุธก็การที่พวกเธอบวชในธรรมวินัยอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้จะพึงอดทนและสงบเสงี่ยมนั้นก็จะพึงงามในธรรมวินัยนี้แน่ พระศาสดาให้โอวาทถึงสามครั้งแต่ภิกษุเหล่านั้นก็หาได้เลิกทะเลาะกันไม่ พระผู้มีพระภาคทรงดำริว่า โมฆบุรุษเหล่านี้หัวดื้อนักแล เราจะให้โมฆบุรุษเหล่านี้เข้าใจกันทำไม่ได้ง่ายเลย ดังนี้แล้วเสด็จลุกจากพระพุทธอาฏกลับไป ครั้นเวลาเช้าหลังจากเสด็จบิณฑบาตในพระนครโกสัมพีแล้วก็เสด็จไปยังป่าริไลยกไพรสนประทับอยู่ณที่นั้นตลอดสามเดือนแล้วเสด็จไปเมืองสาวัตถีโดยไม่เสด็จมาเมืองโกสัมพีอีก พวกอุบาสกชาวเมืองโกสัมพีเห็นดังนั้นก็โทษภิกษุเหล่านั้นที่ทำให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงไปเสียจึงร่วมกันไม่กราบไหว้และไม่ถวายบิณฑบาตแก่ภิกษุเหล่านั้น
ภิกษุเหล่านี้เนี่ยทำให้พระศาสดาระอาพระทัยจนจากเมืองของเราไป
ต่อไปพวกเราอย่าได้ไปกราบไหว้ภิกษุพวกนี้อีกนะ
พวกเราจะไม่ถวายบิณฑบาตด้วย ทำแบบนี้ภิกษุเหล่านี้จะได้สำนึกเสียบ้าง
เมื่อภิกษุเหล่านั้นถูกพวกอุบาสกลงทัณฑกรรมเช่นนั้นจึงสำนึกได้พากันไปยังเมืองสาวัตถีกราบทูลขอขมาโทษต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่า พระราชบิดาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชในบัดนี้ พระราชมารดาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระมหามายาในบัดนี้ ทีฆาวุกุมารในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตชนี้แหละ